สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแอบดูหอยเชอรี่สีทองนะครับ หลังจากฝนตกไป หอยเชอรี่สีทองขึ้นไข่ โอ้โห เยอะมากนะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาถ่ายให้ดูนะครับ เชอรี่สีทองไข่เยอะมาก อ่า ครับผม ไข่เยอะมากครับ ไข่เยอะมาก อ่า ครับผม ดูฝั่งนี้นะครับ ตัวไข่แล้วก็มีนะครับ ไข่เยอะมากนะครับวันนี้ ตัวนี้แอบถ่ายให้ดู โดนแสงไฟก็อาจจะหล่นบ้างนะครับ ตรงนั้นเยอะนะครับ ไข่กันเยอะมาก เป็นปรากฏการณ์นะครับ ดูดูมุมนี้บ้างนะครับ มุมนี้ไข่กันเยอะแยะไปหมดนะครับผมเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ถ่ายให้ดูรอบๆบ่อ ไม่อยากมารบกวนเท่าไหร่นะครับเพราะว่า หอยจะหล่นนะครับ ดูปรากฏการณ์ฝั่งนี้นะครับ ปรากฏการณ์ฝั่งนี้ หอยเชอรี่พันธุ์สีทองไข่ มหาศาลเลยนะครับ ครับผม เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผม ถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆเป็นน้ำจิ้มนะครับวันนี้ขึ้นไข่เยอะมหาศาลเลย หลังจากฝนตกไปเมื่อคืนนะครับ มีทั้งไข่เล็กไข่ใหญ่นะครับ ครับผม ฝั่งนี้ก็ ระนาวเลยนะครับผม ระนาวเลยนะครับ วันหนึ่งก็ไข่เยอะนะครับไข่เยอะ ฝั่งนี้ก็มีทั้งหลักไม้ไผ่ขึ้นไข่นะครับ อืมขึ้นไข่ตามหลักไม้ไผ่ ฝั่งนั้นนะครับ แอบดูนะครับแอบดูช่วงกลางคืนนะครับฝนตก หล่นลงตัวนี้หล่นลงแล้วนะครับไข่เสร็จแล้ว นะครับผม เรามีอยู่หลายบ่อนะครับ พามาส่อง ส่องการไข่ ครับผม ส่องการไข่นะครับ โอเคนะครับหอยหล่นเยอะแยะเลยตอนนี้เรามารบกวนมันนิดนึงนะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ่ายให้เป็นน้ำจิ้มเดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับหอยเชอรี่สีทองขึ้นไข่ตอนกลางคืนนะครับผม ใครยังไม่เคยเห็นนะครับตัวหล่นก็มีนะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ